สวัสดีครับป๋ารักtidgame นะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าในแต่ละวันของมังกรหยก Frontier เนี่ยควรจะทำอะไรกันบ้าง โดยที่ว่าในเกมนี้จะมี กิจกรรมต่างๆ แต่ละวันแตกต่างกันไปครับ สิ่งแรกที่เข้าเกมปุ๊บสิ่งแรกที่ทำเลยอยากให้ไปเช็คที่ตรงจดหมายครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีบอกว่าวันนี้มีแจกทองอะไรไหมมีอะไรนะเดี๋ยวนึกก่อน มีเหมือนรางวัลที่แบบ PK เมื่อวานอะไรเงี้ยอยู่ตรงนี้หมด เพราะงั้นเริ่มเกมปุ๊บสิ่งแรกที่ทำคือไปดูจดหมายครับ แต่พอดูจดหมายเสร็จปุ๊บให้ไปดูที่กิจกรรมครับ อย่างงะวันนี้มีเติมทุกวัน อันนี้วันนี้ไม่ได้เติมนะ แล้วก็อีกอันนึงคือหมากล้อมครับมันเล่นฟรีวันละ5 ครั้งลุ้นชิ้นส่วนของตรงฟางหรือชงเนี่ยฮะ อันนี้มีแค่ถึงวันที่17สุดท้าย17พฤษภาคมสุดท้ายครับ ก็คนมาเล่นทุกวันนะครับพอเดี๋ยวผมเล่นปุ๊บก็เอาแต้มที่ได้เนี่ย มาแลกเป็นพวกนี้ได้ด้วย โอเค แล้วก็ หลังจากนี้ปุ๊บ ให้ไปดูที่ กิจกรรมนี้อีกทีนึงครับ ตรงนี้เนี่ย มีรางวัล login ตรงนี้1อัน มีรางวัลเลเวลอันนี้ก็ไม่ใช่ตามวันหรอก เวทีดวลอันนี้ห้ามพลาด ถ้าเกิดทายถูกว่าดาบกวีชนะเนี่ย จะได้50ทอง ถ้าเกิดทายผิดได้30ครับ ก็ถือว่าวัน หนึ่งก็ได้หลักร้อยอ่ะ3ที9ผิดหมดก็ยัง90ไม่ ควรมาทุกวันครับ จากนั้นเพิ่ม stamina ของเหล่งชงครับเขาจะมาตอนเที่ยงตอนบ่าย เอ้ย ตอนเที่ยงตอน6 โมงเย็นตอน3 ทุ่ม ดื่มเหล้าได้50 stamina ครับ ถ้าดื่มครบ3ครั้ง150ก็คุ้มทีเดียว เปิดกล่องอันนี้ก็ต้องมีกุญแจไม่ใช่ daily อันนี้ ควรเป็น VIP 2ครับ เพราะว่าจะได้แลกทอง4รอบ เพราะว่าข้าวเยอะแหละไม่รู้ใช้ทำอะไร ไม่ค่อยได้ใช้ด้วยแหละ อันนี้นะครับแลกได้ วันละ คือแต่ละวันเนี่ยจะแลกได้สูงสุดตาม VIP ที่เป็นนะครับ อย่างผมก็แลกทอง4ครั้งก็เปิดหีบได้เนี่ยยาฝึกฝน100ถ้าเกิดแลก8ครั้งก็ได้ยาฝึกฝน150 16ครั้งได้200แต่ก็ต้อง VIP สูงไป ก็ เปิดจาน สุ่มมาว่าจะได้อะไรครับตอนนั้นรู้สึกมียา มีอะไรนะเดี๋ยว มีที่มันตีบวกเนี่ยมียาตีบวกครับอยู่นี้ด้วย ถ้าดวงดีจะได้ไป เปิดครั้งแรกฟรีครับครั้งที่2เสีย5โกครั้งที่3เสีย10โก ก็เปิดสัก2-3ครั้งก็พอ เผื่อมีลุ้นผมเปิดสักครั้งแล้วกัน โอเคครับหิน ทองมือใช้ได้อยู่ จากนั้นไปที่ตายวิญญาณครับอันนี้ทอยเต๋าทุกวัน ให้ฟรี3ครั้งครับทวนครบเนี่ย1รอบ จะได้ตาที่มันบอกเนี่ย วันนี้เป็นตาเกาะอยากได้อยู่เหมือนกันแต่ว่าทอยเยอะแล้วถ้าซื้อเนี่ย90แพงไปขอผ่านแล้วกัน ครับ ทวนนะฮะ เราจะเริ่มจากเข้ามาเช็คชื่อก่อน ไปทายผลเวทีดวล เพิ่ม stamina เนี่ยวันละ3รอบ แลกเสบียง เปิดจาน แล้วก็ตาวิญญาณครับ โอเค นะ ก็เช็คที่จุดเช็คจดหมายเข้าดูกิจกรรมรายวันมาที่กิจกรรมของเกมตรงนี้อีกทีหนึ่ง1 2 3แหละ4ก็คือ ไปที่ ไม่ใช่จัดทำสิ ไปที่ภารกิจครับอันนี้เนี่ย จะมีภารกิจที่ เปิดเฉพาะวันพุธศุกร์อาทิตย์อันนี้เปิดพฤหัสเสาร์อังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์อันนี้รวมวันจันทร์ด้วย วันอาทิตย์นี้ครับจะเปิดทุกอันเลยที่คนจะเล่น ก็คือทุกอันนะครับเล่นให้หมดนะ เรียกว่าผมเป็นจะชอบสุดคือสมบัติราชาเพิ่มเงิน ก็จะเล่นที่เงินเยอะสุดไปก่อน เอาอย่างน้อยๆน้อย คือตรงนี้เนี่ยใช้10 stamina แต่เราได้เงินมันค่อนข้างเยอะทีเดียวนะฮะ3ด่านรอแป๊บนึงนะครับ สงสัยต้องตัดคลิป ด่วนเกิน15 นาทีหรือเปล่าไม่เกินก็ไม่เป็นไร ก็มาเก็บเงินตรงนี้เนี่ย920นี้ไม่ใช่ตัวหลักตัวหลักอยู่ที่นี่ ตัวบอสนี่ ชื่ออะไรไม่รู้อะถุงเรียกมันถุงเงินน่ะ ปุ๊บเดี๋ยวพอจบปุ๊บ ได้ 3,000 เพิ่งตกใจครับจะได้ตรงด้านนอก เนี่ย 80,000 กว่า โอเค ก็มาเก็บครั้งสมบัติราชาครับใครฆ่าไม่พอก็เก็บที่นี่ได้ครับ แล้วหินวิญญาณก็มาเก็บเนี่ยอยากได้หินกันไหนมาคนเรื่องสู้เอา ลองเลยได้แน่ๆนะฮะส่วนมากท้อไปอัพเวลครับ ถ้ารู้สึกว่าเวลตัวละครไม่พอมาเก็บท้อที่เนี่ย1 2 3ตึกยอดขุนพลอันนี้ก็คือ มาเก็บของพิเศษครับ ตรงเนี้ยเก็บได้หมดเลย ผมได้ถึงชั้นที่24แล้วติดอิงโหดมาก คือ อันนี้เนี่ยบอกว่าคนมาคือถ้าเป็น VP4 มันง่ายมันกดหวานล้างปุ๊บจบเลย แต่เราไม่มี VP 4ก็ต้องมาไล่เก็บทีละชั้นเนี่ยครับเสียเวลาหน่อย ประลองยุทธอันนี้มี15ชั้นครับ เนี่ยสูงขึ้นไป ยิ่งสูงยิ่งได้ของดีครับ ผมจำตัวเลขไม่นอนไม่ได้แต่ว่าจำได้ว่า ลงแต่ละทีได้ทองมาติดไม้ติดมือเนี่ยหลักร้อยอัพเหมือนกัน ลานธาตุเทวะอันนี้จะยากหน่อย ก็คือว่า เดี๋ยวจะทำคลิปแยกของลานธาตุเทวะอีกทีนะครับ เนี่ยมันเขาบอกถ้าใช้ธาตุไฟเนี่ยมันจะเพิ่ม damage 400% ลดความเสียหาย 80% ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากเอาตัวไฟที่มีมันยัดไปนี่ให้เต็มเยอะที่สุดแล้วก็จะผ่านได้เยอะ ถ้าไม่คิดอะไรมากเนี่ยหวังไว้สักชั้น15ก็โอเค เพราะว่ารู้สึกพอถึงชั้น20มันเริ่มยากแล้วอะ ตายทุกทีเลย เนี่ยครับ ทวนอีกครั้งนะครับก็ไปที่เปิดจดหมายก่อนเข้ากิจกรรมอันนี้เคลียร์กิจกรรมนี้ให้หมดไปที่ภารกิจ สุดท้ายคือไปที่ยุทธภพครับถ้า stamina เหลือจากทำทุกอย่างมาหมดแล้วล่ะค่อยมาไล่ตะลุยยุทธภพกันใหม่ ค่อยมาเคลียร์แต่ละด่านแต่ละด่านไปครับ แล้วก็หลังจากทำทุกอย่างเสร็จปุ๊บมันจะมีเงินมีข้าวมีอะไรมีท้อมา up level เนี่ย up ให้สูงที่สุดครับ ให้ทีมเนี่ยเก่งที่สุดก่อนแล้วไปที่ PK ครับเพื่อไปประลอง PK ในความคิดผมนี่ถ้าเกิดว่าเราดูไม่ค่อยดีนะ ไม่มีตัวเก่ง ก็แค่เล่นวันละ10 ครั้งก็ได้ครับที่มันจำกัดเนี่ย10 ครั้ง ครบ10 ครั้งแล้วเนี่ยต่อให้แพ้หมดเลยก็ได้300คูณ10ก็ 3,000 แต้ม โอ้ยมันโด่งโอฟางอะชัด โอ้ยตกมาเยอะแล้วเนี่ย 3,000 แต้มนี่ ทำอะไรได้บ้างให้เป็นที่รางวัลครับ 3,000 แต้มแบบนั้นได้ชิ้นไม่ได้ชิ้นหนึ่ง คือ ถ้ารู้สึกว่าไม่ซีเรียสอะไม่เก่งโขกไปเลยครับ10 ครั้ง 3,000 แต้ม ได้แน่ๆ1 ชิ้น10 วันก็ได้1 ตัว ดีพวกโชว์จึงเรียกอุ้งยงอะไรเงี้ย แล้วก็จะได้แต่ชั่วโมงนึงได้ประมาณหลักร้อยถ้าเกิด ตำแหน่งประมาณหลักพันจะไม่ได้อันดับพันจะไม่ได้จะได้ชื่อเสียงประมาณชั่วโมงละ100แล้วมันเยอะไหม100วันนึงก็ 2,400 ครับ 2,400 บวกกับ 3,000 ก็ 5,400 5,400 นี่ก็แลกเป็น เนี่ยฮะได้อีกชิ้นหนึ่ง รวมเป็น2 ชิ้นประมาณนี้หรือใครจะเล่นของหนักก็แลกเฉียวฟงก็ได้ครับแต่นานอ่ะ คือต่อให้ชนะหมดนะ10 ครั้งก็ 5,000 5,000 บวกกับที่ได้ต่อวัน ได้ชั่วโมง200เนี่ย 4,800 ก็ 9,800 เป็น10 วันเราจะได้เฉียวฟงมาตัวหนึ่ง ถ้าเกิดใครอยากได้ของแรงก็อดทนกันนิดนึงครับ โอเคหมดแล้วอย่างอื่นที่ต้องทำในแต่ละวันก็คงจะ หมดแค่นี้ ส่วนอันนี้นี่ทำทุกวันแล้วคือการเช็คหลอมอะ ร้านจิตนักสู้เนี่ย มันจะมีตัวใหม่เข้ามาทุกๆเวลาทุกๆ3 ชั่วโมงครับคือ6 โมง reset ใหม่9 โมงเที่ยงบ่าย 3 6 โมง 3 ทุ่มเที่ยงคืนตี 3 8 ครั้งครับ อย่างผมหากล้วยเซียงเนี่ยก็จะมาเก็บที่เนี่ยแหละ3 ชั่วโมงก็มาดูใหม่8 ครั้งช่วงนี้จะเจอตัวที่เราอยากได้ครับผม ครับก็จบคลิปกัน เนี่ยจบคลิป แนะนำมือใหม่กับการเล่น daily แต่ละวันนะครับว่าควรจะทำอะไรบ้างในทุกวัน จะได้ไม่เสียโอกาสก็จะได้ค่อยๆเก่งไปเรื่อยๆครับเพราะว่าเกมนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เติมหนักๆเนี่ย สิ่งที่ต้องการคือความถี่และความขยันครับต้องมานั่งเช็คนั่งเก็บทุกวัน มันจะทำให้แบบเรามีความสามารถที่แบบ สู้คนที่แบบเติมปานกลางได้บ้างอะแบบคนไม่เติมนะ ส่วนคนที่เติมปานกลางจะพอสู้แบบสูงกว่านั้นได้บ้าง VIP คือฟรีเนี่ยตี VIP 3พอไหว VIP 5ก็ยังสู้ได้แต่ใส่ฟรีเลยสู้กับ V10 V12 นี่บ๊ายบายฮะเกินไป ก็ใช้ความขยันนะครับก็คนที่ต้องการเล่นสนุกสนุกเพลินๆแล้วมี VIP ใช้ ไม่ใช่ VIP ใช่เล่นสนุกเพลินๆมีจอมยุทธเก่งใช้วันนี้ก็จบแค่นี้แล้วครับอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดไลค์ที่เพจด้วยนะครับสวัสดีครับ